สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูผลฟุตบอลโลกครั้งที่ 21 ปี 2018 รัสเซียเป็นเจ้าภาพ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน 2018 ถึง 15 กรกฎาคม 2018 เพื่อนๆ สามารถดูได้จากแอป Google เลยนะครับ กลุ่ม B การแข่งขันนัด 1 จาก 3 นัด ระหว่างโปรตุเกสกับสเปน วันที่ทำการแข่งขัน 16 มิถุนายน 2018 แนวโน้มก่อนการแข่งสำหรับคู่นี้ก็เทน้ำหนักไปที่สเปนค่อนข้างมากนะครับ นัดนี้จัดแข่งที่สนามฟินส์ สนามกีฬาที่มีความจุประมาณ 41,000 ที่นั่งในเกมฟุตบอลโลก เวลาที่ทำการแข่งขัน 1 นาฬิกาหรือตี 1ตามเวลาในประเทศไทย เริ่มการแข่งขันไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ โปรตุเกสก็ได้เฮเมื่อคริสเตียโน โรนัลโด กองหน้าเบอร์ 7 ทำประตูจากการยิงจุดโทษ ทำให้โปรตุเกสขึ้นนำสเปน 1-0 ในนาทีที่ 4 ของครึ่งแรก กองเชียร์ก็ได้เฮลั่นสนาม หลังจากที่โปรตุเกสได้เฮก่อนในนาทีที่ 4 สเปนก็ตีเสมอเป็น 1-1 โดยดิเอโก โกสตา กองหน้าเบอร์ 9 ในนาทีที่ 24 และโปรตุเกสก็ขึ้นนำสเปนอีกครั้งโดยการยิงของคริสเตียโน โรนัลโด ในนาทีที่ 44 ทำให้โปรตุเกสนำสเปน 2-1 ต่อมาในครึ่งหลังนาทีที่ 55 สเปนก็ตีเสมออีกครั้งเป็น 2-2 โดยดิเอโก โกสตา หลังจากนั้นอีกแค่ 3 นาที สเปนก็พลิกสถานการณ์ขึ้นนำโปรตุเกสเป็น 3-2 โดยนาโช เฟร์นันเดส เกมนี้อย่างมันนะครับ ซัดกันไม่ยั้งในนาทีที่ 88 คริสเตียโน โรนัลโด กองหน้าเบอร์ 7 ก็ซัดเต็มข้อให้โปรตุเกสตีเสมอได้เป็น 3-3 ทำแฮตทริกให้ตัวเองในเกมนี้ด้วย จบเกมซัดกันไป 6 ประตู สรุปผลการแข่งขัน โปรตุเกส 3 สเปน 3 แล้วพบกันใหม่นัดหน้า สวัสดีครับ